Ooh, can you love me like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 ?
เฮ้ย รายงานที่จะทำอ่ะ มีใครเตรียมเนื้อหามายังไงบ้าง
เตรียมมาแล้วอ่ะแต่ยังคิดรูปแบบนำเสนอไม่ออกเลย
นี่ก็คิดไม่ออกเหมือนกันว่าจะทำยังไงดี ใครมีไอเดียนำเสนอบ้าง
รู้คิดไม่ออกเหมือนกันอ่ะ อืม ยากเนาะ
แหวนแหวนดูอะไรอยู่อ่ะ
ดูการ์ตูนดูด้วยกันเนาะ
วรรณคดีเหรอ
ใช่ เฮ้ยนำเสนอแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ ลองดูไหม
เออ นั่นดีเราว่าก็ดีนะเออ
เออ อืม
แบบนี้ดีกว่า
วันนี้เป็นวันที่ดีเนอะพี่อภัย
ดูดิแดดก็ดีมากเลยอ่ะน้อง
แล้วพรุ่งนี้อ่ะท่านฤาษีอ่ะให้เรานำเสนองานอะไรหรอ
อ๋อ เวลาและยุคสมัยทางประวัติศาสตร์สากลอ่ะ
โหน้องยังจำไม่ได้เลยพี่อภัย
ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไปทบทวนกับท่านฤาษีเอา
มันไม่ไหวอ่ะ
เฮ้ย น้องต้องไหวสิแม่ผีเสื้อน้อยของพี่ เฮ้ย อะไรเนี่ยงอแงจริงจังเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวทิตินันท์วงศ์สวัสดิ์ เลขที่ ยี่สิบห้า ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับหนึ่ง รับบทเป็นพระอภัยมณีค่ะ
และดิฉันนางสาวศิลปศรจินดาเลขที่ สามสิบห้า ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับหนึ่ง รับบทเป็นนางผีเสื้อสมุทรค่ะ
สวัสดี ข้าคือฤาษีที่มีนามว่าบุศราภรณ์ เสริมราษฎร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับหนึ่งเลขที่ยี่สิบเก้า ข้าเป็นฤาษีที่น่ารักที่สุดในโลกเลย แล้วนี่ลูกศิษย์ข้ามันหายกันไปไหนหมดวะเนี่ย
ข้าอยู่นี่จ้า ข้ามีนามว่ายอดย่า มีนามจริงว่านางสาวพิชชาจบความสุขชั้นม สี่ทับหนึ่งเลขที่ สี่สิบห้า และนี่คือสหายรักของข้า
ข้ามีนามว่ายอดพร้าวนามจริงของข้าคือนางสาวจิรานันท์สมนึก ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับหนึ่งเลขที่สามสิบเจ็ด
จ้าเอ๋
เฮ้ย
นี่คือสำนัก
นี่คือสำนัก เอาล่ะ วันนี้ข้านัดพวกเจ้าสอบเรื่องความสำคัญของเวลาและประวัติศาสตร์สากลใช่หรือไม่ใช่
ใช่
อย่างนั้นวันนี้ข้าจะทดสอบว่าเวลาที่ผ่านมาพวกเจ้าได้เรียนรู้อะไรจากข้าไปบ้าง พวกเจ้ายินดีที่จะทดสอบหรือไม่
ไม่ ใช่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 
ไอ้ศิษย์คนนี้นี่ งั้นใครจะเริ่มเป็นคนแรก งั้นพวกเจ้ามาเริ่มทดสอบกันเลย
ความสำคัญของเวลา วันเวลามีความสำคัญและเกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตของคนเรา ว่าเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นเมื่อวันเดือนปีใด เหตุการณ์ใดเกิดขึ้นก่อน เหตุการณ์ใดเกิดขึ้นหลัง และมีความเกี่ยวข้องกันอย่างไร นักประวัติศาสตร์หรือผู้ศึกษาประวัติศาสตร์ ซึ่งศึกษาเหตุการณ์ในอดีตที่ส่งผลกระทบถึงปัจจุบันและอนาคตนั้น เมื่อศึกษาออกมาแล้วต้องบอกเล่าเรื่องราวต่างๆ เพื่อให้รู้ว่าเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นเมื่อใด ดังนั้นประวัติศาสตร์จึงมีความสัมพันธ์กับเวลาอย่างยิ่ง
การเทียบศักราชในประวัติศาสตร์สากล คริสต์ศักราช คริสต์ศักราช เป็นศักราชสากลที่ผู้คนนิยมใช้กันทั่วโลก โดยคริสต์ศักราชเริ่มต้นขึ้นเมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม ปี การเริ่มต้นคิดคำนวณคริสต์ศักราชเริ่มต้นเมื่อ คศห้าร้อยยี่สิบห้า เมื่อสมเด็จพระสันตะปาปานักบุญจอห์นที่หนึ่งได้ทรงมอบหมายให้นักบวชที่มีชื่อว่าไดโอนิซิอุส เอ็กซิกูอุส เป็นผู้คำนวณวันอีสเตอร์ที่จะใช้ในปี คศห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ถึง หกร้อยยี่สิบหก เมื่อผลการคำนวณพบว่าวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ปี เจ็ดร้อยห้าสิบสาม เป็นวันประสูติของพระเยซูคริสต์ แต่ตามธรรมเนียมแล้วมักจะถือวันที่ หนึ่ง มกราคม เป็นวันขึ้นต้นปีใหม่ ดังนั้นวันที่ หนึ่ง มกราคม ปี เจ็ดร้อยห้าสิบสี่ จึงถือเป็นยุคใหม่ของมนุษยชาติ และเป็นปีแรกที่มีการใช้คริสต์ศักราช และมีการเรียกช่วงเวลานี้ว่าปีแห่งพระผู้เป็นเจ้า หรือ Anno Domini เอ ดี และมีการเรียกช่วงเวลาก่อนพระเยซูคริสต์ประสูติว่าก่อนคริสต์ศักราช หรือ Before Christ ตัวย่อ บี ซี แต่ถึงอย่างไรนะคะ ในสมัยนี้เนี่ยการใช้คริสต์ศักราชก็ยังไม่เป็นที่นิยมและก็ยังไม่แพร่หลาย แต่ก็มีหลักฐานที่ปรากฏมาว่ามีการใช้คริสต์ศักราชในยุโรปตะวันตกมาก่อนแล้ว เมื่อมีนักบวชชาวอังกฤษที่มีชื่อว่าบีดผู้น่านับถือ ได้มีการนำศักราชมาใช้อ้างอิงในเหตุการณ์ที่เขาเขียนในหนังสือที่มีชื่อว่าประวัติศาสตร์ศาสนาของชาวอังกฤษ และเรื่องราวของเขาถูกบันทึกเสร็จในปีคศเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด ในขณะเดียวกันสำนักวาติกันก็ได้มีการใช้คริสต์ศักราชอย่างเป็นทางการในสมัยสมเด็จพระสันตะปาปาจอห์นที่สิบสาม
พรุ่งนี้ก็จะสอบแล้ว ข้าต้องมาทบทวนตัวเองสักหน่อย ฮิลเลาะห์ศักราช ฮิลเลาะห์ศักราชเป็นศักราชที่นับตามจันทรคติ ส่วนจะแตกต่างกับคริสตศักราชตรงที่ว่าฮิลเลาะห์ศักราชจะมีแค่วันที่ ยี่สิบเก้า กับ สามสิบ ส่วนจะไม่มีวันที่ ยี่สิบแปด และ สามสิบเอ็ด เลย อืม ฮิลเลาะห์ศักราชนี้มันมีได้ไงแล้วนะ อ๋อ ใช่ ท่านนบีมูฮัมหมัด และก็สาวกคนที่นับถือศาสนาอิสลาม ก็ได้อพยพจากเมืองมักกะสู่เมืองมะดีนะห์ ก็เลยทำให้เกิดการตั้งฮิลเลาะห์ศักราชขึ้นมา ที่พระนบีมูฮัมหมัดได้ย้ายจากเมืองมักกะสู่เมืองมะดีนะห์ก็เพราะว่าเมืองมักกะมีแต่บรรยากาศที่ต้องมาต่อต้านศาสนาอิสลาม แล้วก็ทำให้คนในเมืองไม่มีความสุข สาวกอิสลามก็เลยต้องอพยพมาด้วย จากนั้นก็เข้าไปสู่เมืองมะดีนะห์ซึ่งเมืองมะดีนะห์เนี่ยมันทำให้แบบโอ้โห ทุกๆอย่างบรรยากาศมันได้เปลี่ยนไปหมดเลย เพราะว่าทุกคนให้ความสนใจกับศาสนานี้มาก และอีกอย่างทุกๆคนก็มีความเต็มเปี่ยมไปด้วยความศรัทธา ซึ่งก็ได้เปลี่ยนจาก ชื่อเมืองว่าเมืองยัตริบเป็นเมืองมะดีนะห์ แล้วก็ เอ่อฮิจเราะห์ศักราชเนี่ยมีคำย่อว่าฮศซึ่งคำว่าฮิจเราะห์เป็นคือมาจากคำว่าอพยพ ทำให้ความสำคัญของเรื่องการตั้งศาสนา ก็เอามาจากการ อพยพของท่านนบีมุฮัมมัด การที่ท่านมาเผยแพร่ศาสนาที่มะดีนะห์ทำให้ก็มีคนนับถือศาสนาอิสลามมากขึ้น จากมีคนนับถือน้อยๆ และคนก็เริ่มศรัทธาขึ้นมากๆ จนปัจจุบันนี้มีคนนับถือศาสนาอิสลามถึง หนึ่งพันแปดร้อย ล้านคน
การแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์สากล ช่วงเวลาทางประวัติศาสตร์สากลสามารถแบ่งออกเป็นสองยุคสมัยคือ ยุคก่อนประวัติศาสตร์และยุคประวัติศาสตร์ค่ะ ยุคก่อนประวัติศาสตร์คือช่วงเวลาที่มนุษย์ยังไม่มีตัวอักษรในการนำมาจดบันทึก นักโบราณคดีจึงศึกษาจากซากดึกดำบรรพ์พิมพ์หิน โบราณสถาน โบราณวัตถุ โครงกระดูก เครื่องมือเครื่องใช้ หรือภาพวาดบนผนังค่ะ ซึ่งสมัยก่อนประวัติศาสตร์นะคะ สามารถแบ่งออกเป็นอีกสองยุคสมัยค่ะ นั่นคือยุคหินและยุคโลหะค่ะ ยุคหินนะคะ ยุคหินคือช่วงเวลาที่มนุษย์สามารถนำหินมาปรับใช้เป็นเครื่องมือเครื่องใช้และอาวุธค่ะ นักโบราณคดีได้กำหนดอายุของยุคหินไว้ราวๆ สองจุดห้า ล้านปีถึง สี่พัน ปีมาแล้วค่ะ ซึ่งนอกจากนี้นะคะ นักโบราณคดียังนำเครื่องมือเครื่องใช้หรืออาวุธนะคะ มากำหนดค่ะ ว่าในยุคหินนะคะ มีช่วงเวลาย่อยๆอีกสามช่วงค่ะ นั่นคือยุคหินเก่า ยุคหินกลาง และยุคหินใหม่ค่ะ หนึ่ง ยุคหิน มนุษย์ในยุคนี้มักจะนอนอยู่ตามถ้ำหินหรือเพิงผานะคะ และมีการเปลี่ยนที่อยู่อาศัยไปเรื่อยๆค่ะ นอกจากนี้นะคะ มนุษย์ในยุคนี้รู้จักการทำเครื่องมือหินอย่างหยาบๆนะคะ เป็นเครื่องมือที่ใช้ทั่วไปค่ะ นั่นคือเครื่องมือหินกระเทาะนะคะ มีลักษณะที่หยาบใหญ่และหนาค่ะ นอกจากนี้ก็ยังได้รู้จักการนำมาขนสัตว์มาทำเป็นเครื่องนุ่งห่ม รู้จักการนำไฟมาให้แสงสว่าง และให้ความปลอดภัยค่ะ และยังพบการฝังศพนะคะทำพิธีเกี่ยวกับความตาย คือการนำเอาอุปกรณ์เครื่องมือ หรืออาวุธของผู้ตายใส่ลงไปในหลุมด้วยค่ะ และยังพบนะคะว่ามนุษย์ยุคหินเก่าเนี่ยรู้จักการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะตามผนังถ้ำด้วยสีฝุ่นต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสีดำ สีเหลือง สีแดง สีน้ำตาลนะคะ ซึ่งภาพที่พบส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเป็นภาพวาดเกี่ยวกับสัตว์ค่ะ สอง ยุคหินกลาง มนุษย์ในยุคหินกลางนี้นะคะ รู้จักการทำเครื่องมือหินที่มีความประณีตมากขึ้นค่ะ นั่นคือการกระเทาะผิวด้านใดด้านหนึ่งหรือทั้งสองด้านนะคะ ให้เกิดความคมค่ะ เพื่อสะดวกแก่การใช้สอยมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งเครื่องมือหินในยุคหินกลางที่พบนะคะ มีทั้งเครื่องมือสับ ตัด ขุด และทุบนะคะ หลักฐานทางเครื่องมือหินของยุคหินกลางนะคะ ที่พบในแถบทวีปยุโรปและเอเชียนะคะ พบครั้งแรกที่ประเทศเวียดนามค่ะ นั่นคือวัฒนธรรมฮัวบิเนียนนะคะ และจะเป็นวัฒนธรรมของยุคหินกลางนะคะ ในแถบทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ สาม ยุคหินใหม่ มนุษย์ในยุคหินใหม่มีความเจริญทางวัตถุมากกว่าในยุคหินกลาง เนื่องจากในยุคหินใหม่มีพัฒนาการที่จะทำอุปกรณ์อย่างประณีตมากขึ้น คือมีการขัดฝนหินทั้งชิ้นให้มีลักษณะที่แตกต่างกันไป เพื่อให้เหมาะสมแก่การใช้งาน เช่น มีดหินที่สามารถตัดเฉือนได้ มีดโลหะที่มีการต่อด้ามเพื่อใช้ไว้จับ และยังสามารถทอเสื้อผ้าขึ้นมาจากเส้นใยพืช สามารถปั้นหม้อดินและใช้ไฟเผาได้ และลักษณะสำคัญที่สามารถแยกยุคหินใหม่ออกจากยุคหินกลางได้นั่นก็คือ มนุษย์ในยุคหินใหม่รู้จักการเพาะปลูกเลี้ยงสัตว์ในระดับขั้นที่มีความซับซ้อนมากขึ้นค่ะ วัฒนธรรมในยุคหินใหม่สามารถพบได้ทั่วโลกค่ะ แต่มีเพียงอย่างเดียวนะคะที่โดดเด่นอยู่ค่ะ นั่นก็คืออนุสาวรีย์หินสโตนเฮนจ์นะคะของประเทศอังกฤษค่ะ ซึ่งมีการสันนิษฐานนะคะว่าถูกสร้างไว้เพื่อคำนวณทางดาราศาสตร์ และยังบวงสรวงพระอาทิตย์เพื่อต้องการผลผลิตทางการเกษตรที่มากขึ้นค่ะ ยุคโลหะ เกิดขึ้นเมื่อประมาณ สี่พัน ปีที่แล้ว มนุษย์ในยุคนี้มีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีอย่างเห็นได้ชัด เพราะมีความสามารถในการนำโลหะมาเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ ในระยะแรกของยุคโลหะนะคะ จะพบว่ารู้จักหลอมทองแดงกับดีบุกนะคะ ซึ่งเป็นโลหะแต่ใช้อุณหภูมิที่ไม่สูงเท่าไหร่ แต่ต่อมาสามารถพัฒนาเป็นเหล็กได้ ซึ่งการหลอมเหล็กเนี่ยมีอุณหภูมิที่ต้องใช้สูงมากค่ะ นักโบราณคดีจึงแบ่งยุคโลหะออกเป็นสองยุคนะคะ ตามความแตกต่างของระดับเทคโนโลยี และวัสดุที่นำมาทำเครื่องมือเครื่องใช้ค่ะ ยุคสำริดในช่วงเวลานี้มนุษย์รู้จักการนำทองแดงผสมกับดีบุกหลอมรวมกันเป็นโลหะผสมนะคะ หรือที่เราเรียกกันว่าสำริดค่ะ มาทำเป็นเครื่องมือเครื่องใช้และอาวุธ ซึ่งการดำรงชีวิตของมนุษย์ยุคนี้นะคะ ก็เปลี่ยนไปจากเดิมค่ะ จากที่เป็นชุมชนเกษตรเล็กๆนะคะ ก็เปลี่ยนมาเป็นชุมชนที่มีขนาดใหญ่ขึ้นค่ะ หรือที่เราเรียกกันว่าชุมชนเมืองนะคะ แหล่งอารยธรรมนะคะ ที่พัฒนาจากสังคมสมัยหินใหม่นะคะ มาเป็นสมัยสำริดได้แก่ แหล่งอารยธรรมแม่น้ำไนล์ในประเทศอียิปต์ค่ะ ยุคเหล็ก ยุคเหล็กเป็นช่วงเวลาที่มนุษย์นะคะ คิดค้นหาวิธีนำเหล็กซึ่งเป็นโลหะที่มีความแข็งและทนทานกว่าสำริดนะคะ มาทำเป็นเครื่องมือเครื่องใช้และอาวุธค่ะ ด้วยการใช้อุณหภูมิในการหลอมนะคะ ที่สูงกว่าสำริดและตีเหล็กในขณะที่เหล็กยังร้อนอยู่นะคะ ให้ได้รูปร่างรูปทรงตามที่ต้องการค่ะ เนื่องจากการใช้เหล็กทำเครื่องมือเครื่องใช้นะคะ จะต้องคำนึงถึงความเหมาะสมในการใช้งานค่ะ สังคมมนุษย์ยุคนี้นะคะ ที่พัฒนาเข้าสู่ยุคเหล็ก และเข้าสู่ความเป็นรัฐได้นะคะ ด้วยการมีกองทัพที่มีประสิทธิภาพมากค่ะ สามารถปกป้องเขตของตนเองได้ดีกว่านะคะทำให้เมืองมีความมั่นคงปลอดภัยและในที่สุดนะคะ ก็สามารถขยายอิทธิพลไปยังดินแดนอื่นๆได้อีกค่ะ
สมัยประวัติศาสตร์นะคะ สมัยประวัติศาสตร์เป็นสมัยที่มีการจดบันทึกด้วยตัวอักษร ทั้งนี้แต่ละสังคมจะเริ่มต้นสมัยประวัติศาสตร์ไม่พร้อมกัน การศึกษาประวัติศาสตร์สากลมีความแตกต่างกันระหว่างการศึกษาประวัติศาสตร์ตะวันออกกับประวัติศาสตร์ตะวันตก โดยประวัติศาสตร์ตะวันออกจะแบ่งตามช่วงเวลาของแต่ละราชวงศ์หรือศูนย์กลางอำนาจเป็นเกณฑ์ ส่วนประวัติศาสตร์ตะวันตกจะใช้เหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์เป็นเกณฑ์ในการแบ่งยุคสมัย ยุคสมัยในประวัติศาสตร์ตะวันออก การแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์จีน แนวความคิดในการแบ่งยุคสมัยจะใช้พัฒนาการทางอารยธรรมและช่วงเวลาที่ราชวงศ์ต่างๆ มีอำนาจในการปกครองเป็นหลักเกณฑ์ ซึ่งสามารถแบ่งได้เป็นสี่ยุคสมัย หนึ่ง ประวัติศาสตร์จีนสมัยโบราณ เริ่มในราชวงศ์ชาง มีการวางรากฐานด้านการปกครอง เศรษฐกิจและสังคม หลังจากนั้นช่วงสมัยราชวงศ์โจว ราชวงศ์ฉิน และราชวงศ์ฮั่น ซึ่งในสมัยนี้สามารถรวมศูนย์อำนาจเป็นจักรวรรดิได้ชัดเจน สอง ประวัติศาสตร์จีนสมัยกลาง เป็นช่วงของการปรับตัวของอารยธรรมจีนในการรับอิทธิพลต่างชาติ เกิดการแบ่งแยกดินแดนก่อนที่จะมีการรวมประเทศได้ในราชวงศ์สุย ในสมัยราชวงศ์ซ่งเป็นช่วงสมัยของความเจริญรุ่งเรืองทางศิลปวัฒนธรรม จนกระทั่งชาวมองโกลสามารถยึดครองประเทศจีนและสถาปนาราชวงศ์หยวน สาม ประวัติศาสตร์จีนสมัยใหม่ เมื่อชาวจีนไล่พวกมองโกลแล้วตั้งราชวงศ์หมิงขึ้นปกครองจีน จากนั้นราชวงศ์ชิงของพวกแมนจูโค่นราชวงศ์หมิงเป็นช่วงสมัยที่จีนได้รับการยกย่องว่าประสบความสำเร็จเกือบทุกด้าน ช่วงปลายสมัยราชวงศ์ชิงเป็นช่วงเวลาที่จีนถูกคุกคามจากชาติตะวันตกและจีนแพ้สงครามอังกฤษในสงครามฝิ่น สี่ ประวัติศาสตร์จีนสมัยปัจจุบัน เมื่อจีนปฏิวัติการเปลี่ยนแปลงการปกครองระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ มาเป็นระบบสาธารณรัฐ โดยดรซุนยัตเซน ต่อมาพรรคคอมมิวนิสต์ได้ปฏิวัติและได้ปกครองจีนจึงเปลี่ยนการปกครองเป็นระบบคอมมิวนิสต์ตั้งแต่นั้นมา การแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์อินเดีย แนวความคิดในการแบ่งยุคสมัยจะใช้พัฒนาการของอารยธรรมอินเดียและเหตุการณ์สำคัญเป็นหลักสำคัญ ช่วงเวลาของการวางรากฐานของอารยธรรมอินเดียเริ่มตั้งแต่สมัยอารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุของพวกดราวิเดียนเมื่อ สองพันห้าร้อย ปีก่อนคริสต์ศักราช และล่มสลายลง ชาวอารยันจึงอพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐาน และเกิดการคิดค้น และก่อตั้งศาสนาต่างๆ เรียกว่าสมัยพระเวท สามารถแบ่งยุคสมัยออกได้เป็นสี่สมัย ดังนี้ หนึ่ง ประวัติศาสตร์อินเดียสมัยโบราณ เริ่มต้นในสมัยมหากาพย์มีการใช้ตัวอักษรบันทึกเรื่องราวอินเดียรวมตัวครั้งแรกในราชวงศ์มคธ และรวมตัวกันอย่างแท้จริงในราชวงศ์โมรยะ อินเดียเข้าสู่ช่วงแห่งความแตกแยกและการรุกรานจากภายนอก ทั้งจากพวกกรีกและกุษณะ เป็นช่วงเวลาของการผสมผสานทางวัฒนธรรม ศาสนาพราหมณ์ฮินดูเจริญขึ้นมาแทนพระพุทธศาสนา ประวัติศาสตร์อินเดียสมัยกลางเป็นช่วงเวลาแห่งความวุ่นวายทางการเมืองและการรุกรานจากต่างชาติโดยเฉพาะมุสลิม เป็นสมัยแห่งความแตกแยกทางการเมือง สาม ประวัติศาสตร์อินเดียสมัยใหม่เรียกว่าสมัยจักรวรรดิมุคัล จนกระทั่งอังกฤษเข้ามาปกครองอินเดียโดยตรง แล้วปกครองมาจนถึงคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด อินเดียจึงได้รับเอกราชจากอังกฤษ สี่ ประวัติศาสตร์อินเดียสมัยปัจจุบัน ภายหลังได้รับเอกราชและถูกแบ่งแยกออกเป็นประเทศต่างๆ ได้แก่ อินเดีย ปากีสถาน และบังคลาเทศ ยุคสมัยในประวัติศาสตร์ตะวันตก หนึ่ง ประวัติศาสตร์สมัยโบราณ เป็นช่วงเวลาที่อารยธรรมเมโสโปเตเมียและอารยธรรมอียิปต์ ซึ่งเป็นอารยธรรมที่เก่าแก่ที่สุดในโลก เมื่อจักรวรรดิโรมันตะวันตกล่มสลายลง ถือเป็นการสิ้นสุดสมัยโบราณ สอง ประวัติศาสตร์สมัยกลาง เป็นช่วงที่ตะวันตกรับอิทธิพลจากคริสตศาสนามาเป็นจำนวนมาก ทั้งทางด้านการเมือง เศรษฐกิจ สังคม และศิลปวัฒนธรรม นอกจากนี้สังคมในสมัยกลางยังมีลักษณะที่เป็นสังคมที่เรียกว่าสังคมระบบฟิวดัล สาม ประวัติศาสตร์สมัยใหม่ เป็นสมัยแห่งความเจริญรุ่งเรืองทางวิทยาการของอารยธรรมตะวันตก และแผ่อิทธิพลไปยังดินแดนอื่นๆ สี่ ประวัติศาสตร์สมัยปัจจุบัน เป็นช่วงสมัยหลังสงครามโลกครั้งที่สอง มีการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆ จนมาถึงปัจจุบัน
เอาล่ะวันนี้พวกเจ้าสามารถทำแบบทดสอบของข้าได้อย่างดี วันนี้ข้าจะปล่อยให้พวกเจ้ากลับบ้านไปได้
โอ้แม่ผีเสื้อน้อยของพี่ บรรยากาศวันนี้ดีปะล่ะ สอบเสร็จกันแล้ว
โอ้ baby น่ารักมากๆเลย แบบชุบแป้งทอดไปเลย
ปิดกล้องแล้วค่ะ
เย้